โกปีโกปีนะคะ <laughs> ที่นี่ไม่ใช่ที่ไทยนะ คือดาลองอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแบบไปเที่ยวคนเดียวอะทุกคน และอันนี้คือเป็นการเดินทางครั้งแรกคนเดียวที่สิงคโปร์ที่เดินทางตอนเย็นแล้วก็ไปเที่ยวอีกวันหนึ่งทั้งวันเต็มๆ อันนี้จะเป็นอยู่ที่สิงคโปร์ National Gallery นะคะ ซึ่งก่อนจะไปเที่ยวก็คือไปทานข้าวที่นี่ก่อนค่ะ ดาสั่งเป็น เป็ดตุ๋นแล้วก็เป็นชาเหมือนชาเนสทีอ่ะแล้วก็จะเป็น มีขนมปังแครกเกอร์ที่มีเนยทุกคน คือเป็ดตุ๋นคือตุ๋นจริงๆแบบรสชาติแบบดีมากอ่ะ คือมันแบบ มันร่วนแบบกระดูกหลุดออกอ่ะโอ้โหแบบ ตัดสินใจไม่ผิดที่ ลองกินค่ะทุกคน ครั้งหนึ่งเนาะเออ ก็คือชิลๆเวลาไม่ fix มากแล้วก็ไม่ได้ว่าแบบ plan ว่าจะต้องไปที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยแค่จะไป ที่ที่อยากไปที่ที่อยากถ่ายรูปแค่นั้นคือชิลๆเลย ในระหว่างที่แบบกินก็คิดๆไปว่าแบบเออตรงนั้นจะแบบยังไงอะไรเงี้ยอ่ะกินเสร็จแล้วแล้วก็ดาก็เลยไปดูคือตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่เสียเงินที่สามารถเข้าชมได้ทั่วพิพิธภัณฑ์เป็นแกลเลอรี่อ่ะทั้งหมดเลย แต่ว่าดาจะไปในส่วนที่แน่นอนค่ะฟรี <laughs> ไปในจุดที่ไม่เสียตังค์จ้ะ ซึ่งจุดที่ดาจะไปเนี่ยก็ต้องเช็คกับเจ้าหน้าที่หน้างานก่อนนะว่าเขาจะมีงานอีเวนต์จัดอะไรตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าวันที่ดาไปอ่ะโชคดีมากที่เขาไม่มีอีเวนต์ตรงนี้ก็เลยเข้าไปชมได้ คือที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่แสงสวยแสงดีมากแนะนำเลยคือถ้าแต่งตัวมาดีๆ mood and tone คือทำให้ได้ภาพที่สวยกลับบ้านแน่นอนคุ้มค่าค่ะ นี่นะคะในระหว่างนี้ก็เออเดินถ่ายรูปตัวเองไปค่ะตั้งกล้องก็คือ เอากล้องตั้งกับตั้งกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองแล้วก็จะมีคนเขามาทำกิจกรรมในนี้นะคะสวยมากอันนี้ก็คือจะไปเดินเล่นรอเพื่อนนะคะคือดานัดเพื่อนไว้ชื่อวุ้นนะคะเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยซึ่งวุ้นเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่
นี่นะจ๊ะที่ตรงนี้คืออยู่หน้าห้องน้ำ
อ่าเจอแล้วจ้ะ ก็คือ พาไปทดสอบแสงก่อนเลย
นี่นะจ๊ะนางแบบของเรานะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ National Gallery สิงคโปร์นะคะ
อ่า จะไปไหนต่อ
ไปไหนต่อดี Marina Bay Sands ไหม
เออ
หรือว่าไป Marina Barrage
เออได้หมดเลย
วันนี้พารับบทเป็นไกด์ที่สิงคโปร์พาดาเที่ยวนะคะ ครึ่งวัน half day trip
เออ
สรุปได้ไปยังร้านชีส
ยังไปเลยไหม
อ๋ออยากไปไหม
ไปปะไปร้านชีส
ไปปะเดี๋ยวพาปักหมุดไป
เออ
จะได้ลองแบบว่าของเด็ดสิงคโปร์สักหนึ่งอย่าง
เออปะ
เป็นการได้เจอกันในรอบหลายปีมาก สี่ห้าปีได้ ตอนนี้ดาเป็นตากล้องแบบว่า ชื่อดังแล้วนะคะ
เออบุญก็จะเป็นเออ ชาวสิงคโปร์แล้วนะจ๊ะเนี่ยตอนนี้เออ
ชาวสิงคโปร์
ไปต่อไปต่อ
รับบทชาวสิงคโปร์
ชาวสิงคโปร์หนึ่ง นักท่องเที่ยวก็คือกระเป๋า
สัมภาระ ดาบอกว่าให้เอาเสื้อมาแกะ
เราก็คือมนุษย์ที่ส่งสิ่งที่อยากไปให้เพื่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้เพื่อนจัดการ
นี่ไง
มาสิงคโปร์
อ่านี่ไงอีกอันหนึ่ง
ทักหาบุญได้นะคะ ดาราสาวมีเข็มกลัดในกระเป๋า งงมาก
fitting ชุด
ดาบอกวุ้นว่า
ใหม่
เออ
ดามาทั้งทีอ่ะ
ค่ะ
เออ
วุ้นต้องเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะๆนะต้องถ่ายรูปให้คุ้มเลยอะไรเงี้ยแล้ววุ้นก็คือจัดเต็มสุด
เราก็ปล่อยให้เจ้าถิ่นนะคะ ดูเรื่องการเดินทางไปนะคะ ส่วนเราก็คือ เราขึ้นรถค่ะ
ตรงไปอีกอ่ะไม่ใช่
อะไรนะ
จะคนเยอะหรือเปล่านั่งบัสไปสีป้าย รถเก้าหก
เรากำลังจะไปร้านชีสกันนะคะเป็นร้านที่อยากกินมาก ถึงร้านแล้ว แล้วก็คือโชคดีมากที่คนไม่เยอะแล้วก็ได้เลย
อร่อยไหม
ดูความชีสความแบบ
อ๋อมันละลายอย่างนี้เลยเหรอ
อยากกลับไปกินอีกอะ
ใช่ละมุน แต่ว่าจะแนะนำให้สั่งแค่ชิ้นเดียวเพราะเพราะถ้ามากกว่านี้ถ้ามา
นิดนึง เพื่อนกำลังแบบตั้งใจมาก
อุ้ยยังลืมกดไอ้นั่นลืมกด
เดี๋ยวมาใกล้กันอีกนิดนึง จะได้อยู่ในมุม
อุ้ยกล้องสวยมากแสงดีเวอร์
เออ มาหนึ่ง
อันนี้ยังไม่กดเอาใหม่เอาดูกล้องนี้นะ
เด็กๆกัน
คอนเทนต์คอนเทนต์
เด็กๆกันหนึ่ง
ชีสชีสอะไรนะชีสโอลิเวียอะไรทุกอย่างวันนี้พาดามาแล้วนะคะแล้วก็ได้กินเมนู signature ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมาก ไม่เคยกินแบบนี้เลยที่ไทย
เยี่ยมโบราณมากเยี่ยม
สุด
ตอนนั้นพวกเราเจอกันจากอะไรนะถ่ายภาพของแคนนอนปะครั้งแรกเลยอะ
ๆครั้งแรกน่าจะทำจ็อบ เหมือนเจอกันหลายครั้งแล้วแหละ แล้วก็ทำจ็อบทำจ็อบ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 สุดท้าย
มันมีงานถ่ายรูป
ของ Canon ไปด้วยกันไปแล้วไปเจอกันแล้วหลัง
เออ บังเอิญเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ
แบบทำไมคนนี้เจอบ่อยจังวะแล้วสุดท้ายคือวุ้นก็ทำกลุ่ม จ็อบ
กลุ่มจ็อบ <laughs> ก็คือก็ครั้งแรกไม่ได้เจอดาจากกล้องเพราะว่าตอนแรกอะดายังไม่ได้ซื้อกล้อง
หลังจากนั้นก็คือ
แล้วทีนี้อยู่ๆดาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เลยเพื่อที่จะมางานนี้อะไร อ๋อเจอจากงานวิทยาศาสตร์ไหมที่ไปจัดที่ไทยอะ ที่ว่าได้วันละหกเจ็ดร้อยอะ
ใครไม่ได้ไป
อ๋อใครดาไม่ได้ไปเหรอ
วุ้นได้ไปงานก็เจ็ดไหมก็เซเว่น
อ๋อ แต่ก็เจ็ดใช่ไหมเราน่าจะเจอเดอะก็เจ็ดเนาะเออ
เออเออน่าจะน่าจะงานนั้นแหละ
งานที่แบบว่าอาจารย์แนะแนวไม่บอกด้วยนะว่าใครมา <laughs> เราก็ไปแบบงงแล้วเพื่อนเราก็ชี้หน้าแย่ มึงมาได้ไง เพื่อนเพื่อนฉันอ่ะนั่งไอ้เขาเออนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราอ่ะกำลังเดินเข้างานใช่ปะอีวุ้น
นั่งอยู่ตรงแถว ไปโดยที่ไม่รู้ว่าก็เซเว่นคือใคร
แต่ตอนนั้นจะมีพี่อะไรนะที่เขาเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นอ่ะที่เขาอ่ะชอบมากแล้วเขาก็แบบไปเข้าโหน่งหรือน้อยแน่อะไรอย่างใช่ไหม
เออ ชื่อไม่แน่ใจจำไม่ได้
ชื่อเขาจะเท่ๆอ่ะแต่ว่าเขาเรียนเหมือนแบบศิลป์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ซื้อกลับไทยไม่น่าได้
ไม่ได้ละลาย
ละลาย อยากบอกทุกคนว่ามันอร่อยมากแต่ว่าไม่สามารถซื้อกลับไปฝากได้ทุกคน เพราะว่ามันละลาย ความมันเป็นชีสเยอะนะแต่ความชีสมันไม่โดด
อืมมันละมุนเนาะ ที่ไทยไม่มีอย่างนี้เลย แต่ไม่แน่หรอกสักพักก็อาจจะมีที่ไทยก็ได้ใช่เพราะว่ามี
อาจจะมีก็ได้
เบเกอร์อะเจ้าหนึ่งอะที่ดังในสิงคโปร์อะก็ไปเปิดสาขาที่ไทยใช่
ไปเปิดที่ไทย น้ำเขาก็อร่อยนะ
น้ำก็ถือว่าโอเค
ละมุนมากอ่ะ
ดาเก็บบรรยากาศในร้านมาฝากนิดนึงนะคะ คือเค้กเนี่ยสามารถซื้อแบบเป็นปอนด์หรือซื้อเป็นชิ้นได้เลยนะคะ มีหลายรสชาติมากๆ สามารถดูที่หน้าร้านได้เลย ซึ่ง เมนูต่างๆ คือแบบน่ากินมาก
ฟัง
ต่อไปค่ะ คือวุ้นจะพาดาไปกินข้าวมันไก่เจ้าดังของสิงคโปร์ที่วุ้นบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กินไหม เพราะว่าคิวยาวมากและคนเยอะมาก ถ้าโชคดีก็ได้กิน แต่ว่ามาลุ้นกันว่าจะได้กินไหมทุกคน แล้วมันจะอร่อยไหมอะ เออเนี่ยตื่นเต้นมากแบบ มันจะมันจะยังไงอะที่เขาว่าอร่อยกันอะไรเงี้ย นี่ถึงแล้ว แล้วทุกคนปรากฏว่าไม่มีคนต่อคิวเลย แล้วก็ได้กินอร่อยจริงๆ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ เอ้า ไก่คือมาเดินเล่นเนาะ ทุกคนไก่มาเดินเล่นในสิงคโปร์เลิศ อ่ะ หลังจากนั้นจะ ขึ้นรถไฟฟ้าไปที่อะไรนะ มารีนาเบย์หรือมารีนาอะไรสักอย่าง
อันนี้วิธีเติมบัตร EasyLink นะคะ
เออ
ก็จะเป็นบัตรที่ใช้ในการเดินทางในสิงคโปร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถบัสค่ะ ก็เอามา tap ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกเงินสดหรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเงินสดก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เงินเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเป็นการเติมเงิน โอเค
อื
เรียบร้อย
ม
ราคา
ข้อดีของมันคือ
ราคาจะประหยัดกว่า ถ้าเราถ้าเราใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตร Travel Card เนี่ย มันก็จะราคาสูงกว่านิดนึงค่ะ
อ๋อ
อือฮึแล้วก็บางที่ก็สามารถใช้
โอเค
tap ในการซื้อของได้ อ่า
อ๋อ
ใช่
โอเคปะ
ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าสิงคโปร์เขาเหมือนรวบรวบมาไว้ในใบเดียวเลยอะอืมอันเนี้ยดี
เออ
พอทุกคนมีบัตรทุกคนก็ tap เข้าได้เลยไง ไม่ต้องไปต่อคิวซื้อหน้าตู้
อ่า โอเค
ถึงแล้วจ้า มารีนาบาลาด <laughs> ก็คือเป็นจุดชมวิวที่คิดว่าคนไทยหลายๆคนก็อยากจะไปที่นี่แหละทุกคน คือบรรยากาศดีมาก ไปขึ้นเครื่องแล้วนะเดี๋ยวตกเครื่องทุกคน